สำหรับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงที่พี่น้องมือใหม่ถามเข้ามานะครับ ว่าผมถอดออกมาแล้ว ผมเอาใส่กลับคืนไม่ได้ รู้สึกมันติดมันเกะกะ <coughs> อ่าทีนี้ผมจะเอาทำให้ดูนะครับว่ามันเข้ายากหรือว่าไม่ยากนะครับ อ่าไปดูกันเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าตรงนี้ครับหม้อแปลงจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราถอดออกมาแล้วเราไม่จำไม่ได้นะครับ เราจะใส่กลับไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ วิธีเอาใส่นะครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ เราก็ทางนี้นะครับ เอาขามนะครับเอามาทางนี้นะครับเนี่ยครับหย่อนลงไปเลยครับ นี่ครับนะครับ ก่อนที่จะหย่อนลงไปนะครับ เราก็เอากระดาษตัวนี้ครับห่อไว้ตามปกติเหมือนเดิมของเขานะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ครับถอดออกมามันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ งัดล็อกออกมาก่อนนะครับนี่ครับเห็นว่ากระดาษห่อนะครับห่อแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ้าวแล้วก็ยัดลงไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับเขาจะมีล็อกอยู่นะครับ ยัดลงไปตามช่องของเขานี่ครับ ขาของเขาจะอยู่ตรงนั้น นี่ติดกระดาษหน่อยหนึ่งครับ เพราะกระดาษมันหนา มันแข็งครับ นี่ครับ ลงไปแบบนี้ครับ มันก็ไม่เกะกะแล้วนะครับ ลงไปแบบนี้เลยนะครับ